สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับมีเรื่องการจับผิดคำพูดของพิธาลิ้มเจริญรัตน์เกิดขึ้นในโลกโซเชียลนะครับ ไทยโพสต์พาดหัวอย่างนี้ครับบอกว่าโซเชียลขึงพิธารู้หรือไม่ ถนนบางนาตราดเปลี่ยนชื่อเป็นถนนเทพรัตน์มาตั้งนานแล้ว เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับ นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกล แล้วก็เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกล ไปขึ้นเวทีปราศัยหาเสียงที่จังหวัดฉะเชิงเทรากับจังหวัดสมุทรปราการ มีอยู่ช่วงหนึ่งนายพิธาเนี่ยปราศัยบอกว่าอย่างนี้นะครับบอกว่าต้องขออภัยชาวสมุทรปราการด้วยเพราะว่าวันนี้ปราการของคนสมุทรปราการได้แตกไปอีกหนึ่งจังหวัดแล้วนะครับ คลื่นสีส้มกำลังมาคลื่นแห่งความหวังและความเปลี่ยนแปลงมาถึงแล้วคลื่นเหล่านี้ จะส่งผู้สมัครสสของพรรคก้าวไกลทั้ง8คน8เขตเข้าสู่สภาไปสร้างความเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน สำหรับการเลือกตั้งครั้งที่แล้วพรรคอนาคตใหม่มาเป็นที่2ในสมุทรปราการหลายเขตนะครับแต่การเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยพรรคก้าวไกลต้องการปักธงทั้งถนนบางนาตราดตั้งแต่เขตบางนาสมุทรปราการชลบุรีระยองจันทบุรีและก็ตราด เพื่อเปลี่ยนถนนบางนาตราดให้เป็นถนนสายประชาธิปไตยเมื่อปากน้ำแตกไปแล้วเนี่ยบางนาตราดแตกไปแล้วประเทศไทยจะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นอกจากก้าวไกลทั้งแผ่นดิน คุณผู้ฟังที่รักครับ ปรากฏว่าคำปราศัยนี้เนี่ยนะครับมีคนเอาไปแชร์ในโลกโซเชียลแล้วก็ตั้งคำถามว่าปัจจุบันเนี่ยถนนบางนาตราดเขาเปลี่ยนชื่อเป็นถนนเทพรัตน์ตั้งนานแล้วนะครับ ทำไมนายพิธาเนี่ยถึงมาพูดแบบเรียบๆเคียงๆเหมือนจะเป็นชื่อถนนเทพรัตน์ว่าเป็นถนนประชาธิปไตย และการปราศัยว่าบางนาตราดแตกแล้วเนี่ยประเทศไทยจะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นอกจากก้าวไกลทั้งแผ่นดินยังมีความหมายเป็นอย่างอื่นหรือไม่ ตั้งคำถามกันอย่างนี้ครับ ย้อนกลับไปนะครับเมื่อวันที่30เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช 2559 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเมื่อครั้งดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้พระราชทานชื่ออย่างเป็นทางการของทางหลวงหมายเลข34ตลอดทั้งสายว่าถนนเทพรัตน์และได้พระราชทานพระราชานุญาตให้เชิญตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติในโอกาสฉลองพระชนมายุ5รอบวันที่2เมษายน พุทธศักราช 2558 ไปประดับที่ป้ายชื่อทางหลวงแผ่นดินสาย34สายนี้อีกด้วยนะครับ